สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครูพึ่งจะมาสอนวิธีการอ่านโน้ตสากล แล้วแปลงให้เป็นโน้ตตัวเลขสำหรับการเล่นคาลิมบา สิบเจ็ด คีย์ด้วยวิธีง่ายๆกันนะคะ คาลิมบา สิบเจ็ด คีย์จะมีทั้งหมด สาม ช่วงเสียงนะคะ ช่วงเสียงที่หนึ่งมีทั้งหมด เจ็ด ตัวโน้ต ช่วงเสียงที่สองมี เจ็ด ตัวโน้ต และช่วงเสียงที่สามมี สาม ตัวโน้ตค่ะ ในภาพที่เห็นนี้จะเป็นโน้ตคาลิมบา สิบเจ็ด คีย์บนบรรทัด ห้า เส้น มีกุญแจซอลกำกับอยู่ที่ฝั่งซ้ายมือนะคะ วิธีดูว่าโน้ตที่เราได้มาอยู่ในคีย์ C หรือเปล่า ให้ดูที่หัวกุญแจซอล ด้านขวาบนบรรทัด ห้า เส้นต้องไม่มีเครื่องหมาย sharp หรือแฟลตนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาดูว่าโน้ตต่ำที่สุดในเพลงนั้นกับโน้ตสูงที่สุดอยู่ในช่วงเสียงของคาลิมบา สิบเจ็ด คีย์ของเราหรือเปล่า โน้ตต่ำที่สุดจะต้องไม่อยู่ต่ำกว่าโน้ต middle C นะคะ ในภาพนี้จะอยู่ใต้บรรทัด ห้า เส้น มีขีดอยู่ตรงกลางตัวโน้ต เขียนว่าตัว C นะคะ ส่วนโน้ตสูงที่สุดจะต้องอยู่ไม่เกินบรรทัด ห้า เส้น มีเส้นน้อยกำกับอยู่เส้นที่สามนะคะ ในภาพนี้จะเห็นว่าเป็นโน้ตตัว E ค่ะ ปกติโน้ตบนบรรทัด ห้า เส้นจะเรียงกันบนเส้นในช่องสลับกันไป ในภาพนี้ครูพึ่งได้นำโน้ตบนเส้นมาแยกเป็นโน้ตสีแดงนะคะ ส่วนโน้ตในช่องเป็นโน้ตสีเขียวเพื่อให้เราดูง่ายขึ้นค่ะ บนคาลิมบา สิบเจ็ด คีย์ ด้านขวาจะเป็นโน้ตที่อยู่บนเส้น ด้านซ้ายจะเป็นโน้ตที่อยู่ในช่องค่ะ ในภาพนี้จะเป็นตัวอย่างการแกะโน้ตเพลงขีดเส้นใต้ โดยใช้ชาร์ตบรรทัด ห้า เส้นที่ครูพึ่งแยกสีเอาไว้ให้มาเทียบกับตัวโน้ตค่ะ ถ้าเป็นโน้ตที่อยู่บนเส้น ครูพึ่งจะแยกไว้เป็นโน้ตสีแดง ส่วนโน้ตที่อยู่ในช่องจะเป็นโน้ตสีเขียว เท่านี้ก็สามารถที่จะแกะโน้ตสากลเป็นโน้ตตัวเลขได้แล้วนะคะ พอได้โน้ตตัวเลขออกมาแล้วเราก็จะมาลองหัดเล่นกันดูนะคะ วิธีการค้นหาโน้ตเพลงที่เราอยากจะเล่นในอินเทอร์เน็ตนะคะ ถ้าเป็นเพลงต่างประเทศก็ให้พิมพ์คำว่า sheet music หรือถ้าเป็นเพลงไทยก็เขียนว่าโน้ตเปียโนหรือว่าโน้ตกีตาร์ก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นโน้ตเปียโนจะมีเมโลดี้ของมือขวาและมือซ้าย เราก็แกะเฉพาะโน้ตมือขวาก่อนก็ได้ค่ะ ส่วนโน้ตมือซ้ายเป็นโน้ตคอร์ด ซึ่งถ้าจะเล่นบนคาลิมบา สิบเจ็ด คีย์ เราจะต้องมาปรับลดให้อยู่ในช่วงคีย์ของคาลิมบาค่ะ ใครสนใจอยากหัดใส่คอร์ดเอง เดี๋ยวคราวหน้าจะทำคลิปการใส่คอร์ดบนคาลิมบามาฝากกันนะคะ ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมสามารถติดต่อครูพึ่งได้ที่เพจ windee kalimba by บ้านเพลินนะคะ ยินดีตอบทุกคำถามค่ะ